สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้า มีชื่อเรื่องว่าคือเธอตอนที่หกจุดเริ่มความเสียใจ เรื่องราวก็มาจวดกันต่อเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้คิมเองเลียวเห็นกาผู้มาจากลาวค่ะ ดีใจบักหลายพี่น้องฝ่าวแลนกอดทันทีค่ะ โตกล้าเองก็ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ให้คิม บอกว่าข่อยมีเงินเดือนแล้วสามารถผ่อนให้เจ้าแล้วแล้วค่ะ บ้านที่นี่ป้าอุ่นเองก็โทรมาหาค่ะ บอกว่าส่งสินี่เป็นลมวูบเข้าโรงพยาบาลค่ะพี่น้อง บ้านที่นี่หมอก็เลยบอกว่าให้สั่งไปพักผ่อน เราก็เลยมาพักผ่อนอยู่โฮมสเตย์ข้างๆนี่ละข้างไร่ของคิม ก็เลยบอกว่าให้ไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งพ่อแน่ ในส่วนของเข็มเองก็โทรหากล้าค่ะว่าสิไปส่งของซึ่งอยู่ไกลๆนี่ละแล้วก็บอกว่าให้กล้านะมาซอยตัวกล้าเองก็บอกว่าบ่ข่อยสัญญาและรับปากกับคิมไว้แล้วว่าข่อยสิบ่เฮ็ดจังซั่นอีก ซึ่งตัวกล้าก็ห้ามเข็มไว้ว่าอย่าไปเฮ็ดซะว่าซั่นพอแต่ฮอดมื้อค่ะตัวกล้าเองก็สิไปเฮ็ดงานเด้โตคิมเองก็มาส่งกาอยู่หมองรถโดยสารค่ะ แล้วก็เอารูปให้รูปเป็นรูปวาดเด็กน้อยค่ะ เป็นตาฮักตาหักพ่อแต่รถออกเท่านั้นค่ะ โตคิมเองก็เลยโทรไปหากล้าบอกว่าลูกดิ้นและ ในตอนนั้นเองรถตำรวจค่ะพี่น้องก็หลายค่ะผ่านไปผ่านมาบ้านที่นี่คนขับรถก็เลยบอกว่าอืมมันต้องมีการส่งอีหยังแน่นอนเลยผิดกฎหมายคักๆมื้อนี้ตำรวจคือหลายแท้กล้าก็คิดพ้อบักเข็มทันทีค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ให้รถวนไปส่งค่ะเพื่อไปซอยบักเข็ม แล้วก็ฮ้องหาเข็มทันทีแม่นอีหลีพี่น้องเข็มเองน่ะ มันมาส่งปืนเถื่อนค่ะตำรวจเองก็เข้าจับกุมทันทีกล้าเองก็จักเสียจังใดฝ่าวจับบักเข็มขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีในส่วนของคิมเองก็มาพ้อสรรเสริญค่ะ มาหับบอกว่าสิไปพ้อพ่อ เข็มกับกาค่ะลักรถออกมาได้ปึ๊บบ่มีทางสิไปแล้วพี่น้องมีแต่น้ำก็เลยจอดรถค่ะขึ้นเรือที่นี่ข้ามว่าสิข้ามแม่น้ำไปทางพุ่นละตำรวจก็บอกว่าเศร้าเดี๋ยวนี้หยุดเด้อให้จับกุมซึ่งทั้งสองเองก็บ่หยุดค่ะพี่น้องตำรวจเองก็เลยยิงปืนไปถือเข้มตกน้ำตามพี่น้องโตกล้าเห็นจังสั่นกับฝ่าวลงไปจับบักเข้มขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาปั๊มหัวใจเข้มมึงตื่นมึงตื่นบ้านที่นี่กะจักสิเฮ็ดจังไดตำรวจเองก็มาพ้อพอดีค่ะ มาบอกเลยว่าให้จอดให้จับกุมเดี๋ยวนี้ แต่กล้ากะจักสิเฮ็ดจังไดค่ะ ตัดสินใจว่าสิขับเรือหนีออกไปค่ะ แต่ตอนนั้นตำรวจก็ยิงตุ่มถืกบักกาคือกันเจ็บเติบตำรวจก็สามารถจับกุมบักกาบักเข้มขึ้นมาได้ค่ะ แต่โตเข้มเองเล่าก็ปลอดภัยได้พี่น้องบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เจ็บหลาย โตเข้มเองก็ฟ้าวเขามาขอโทษกล้าทันที ซึ่งโตกล้าเองก็จักสิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันผ่านมาแล้วเนาะโตส่งสินเองกลับมาฮอดเฮือนค่ะก็บอกทันทีนี่เห็นบ่นี่ มันเป็นจังซี่มันเอาลูกมาเป็นตัวประกัน ซึ่งในตอนนั้นกล้าเองถูกจับมาค่ะก็ขัดขืนทันทีค่ะโรงพยาบาลนั่นล่ะเจ็บปั๊มได้มันก็ขัดขืนและแล่นหนีออกมาจากโรงพยาบาลมาพ้อคิมพอดีค่ะบ้านที่นี่โตพอส่งสินเนี่ยก็เราก็ใส่หลายทันทีว่าบักกล้านี่ละว่าซั่นกล้าก็เลยฮ้องว่าข่อยสัญญากับเจ้าไว้แล้วว่าสิบ่เฮ็ดแบบนั้นอีกเจ้าเชื่อข่อยบ่ เพราะว่าบักเข้มมันถูกจ้างมาก็เพราะว่าพ่อเจ้านี่ละจ้างมันมาเพื่อสิจับข่อยให้มันได้เจ้าเชื่อข่อยบ่โตคิมก็บอกว่าข่อยเชื่อเจ้าถ้าเจ้าเชื่อข่อยก็ให้แล่นมาหาข่อยบ่สั่นบานที่นี่โตคิมเองก็แล่นไปหากล้าทันทีค่ะบ่พอข่าวโตส่งสินเองก็เป่าหูลูกค่ะโตกล้าถือกรรไกรอยู่นั่นน่ะโตคิมก็เลยบอกให้วางซะให้วางลงเดี๋ยวนี้อย่าเฮ็ดจังซี่เฮาค่อยๆแก้ปัญหาซึ่งสายตาที่คิมมองกล้านั่นเป็นการบ่เชื่อใจกล้าเองก็ส่งศูนย์ค่ะว่าเป็นหยังคือบ่เชื่อใจข่อยเดี๋ยวนี้ ในตอนนั้นกลอยใจก็พอเองกับอยู่คือกันค่ะพี่น้องบ้านที่นี่กลอยใจย่านอายเป็นอีหยังค่ะก็เลยแล่นเข้ามาตำรวจเองก็เลยยิงใส่ขากลอยใจล้มลงซะแล้วกล้าเองก็เลยฟ้าวแล่นไปซอยน้องค่ะในส่วนของคิมเองพ่อใหญ่ทรงศิลป์แล้วก็มาจับลูกเราไว้สุดท้ายกล้าเองก็ถูกรวบตัวจับไว้ในห้องขังค่ะโตกล้าเองเห็นคิมว่าบ่เชื่อใจค่ะพี่น้องค่ะก็จักเสียจังใดบานที่นี่เราก็รู้สึกว่าโอ้ยข่อยบอกเจ้าเลยสิ่งเดียวที่ข่อยเฮ็ดผิดก็คือฮักเจ้านั่นล่ะพอแต่โตกล้าเข้าไปในคุกค่ะเข้มเองรักษาโตแล้วก็ถืกมากเข้าคุกคือกันค่ะพี่น้องโตเข้มก็กราบขอโทษกล้าทันทีค่ะโตเข้มเองก็บอกว่าเขาบอกให้ข่อยซอยถ้าสมมุติข่อยซอยนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสิล้างคดีให้ข่อยเบิดซึ่งกล้ากับเข้มเองค่ะก็จักสิเฮ็ดจังใดเข้าคุกไปนำกันโตกล้ากับเข้มหูจักกันในคุกนั่นล่ะพี่น้องซึ่งโตกล้าถูกรับน้องเลยพอมาฮอดปึ๊บถูกรับน้องในคุกเลยในส่วนโตเข้มเองก็มาซอยค่ะบักกล้ามันสูนหลายก็เลยเขาตีนักเลงทันทีเลยซึ่งตอนนั้นนะคะพวกนักเลงในคุกมันก็มีมีดเนาะมันสิแทงบักกล้าโตเข้มเองก็เลยมารับมีดแทนกล้ามันก็เฮ็ดให้ทั้งสองฮักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นละซึ่งตอนนี้คิมเองก็เครียดหลายพี่น้องเกิดเรื่องขึ้นมาก็จักสิเฮ็ดจังใดอยากเว้านำกล้าแห้งค่ะเครียดหลายบ่กินข้าวบ่เป็นอันนอนค่ะจนโตคิมสิแทงลูกส่งสินก็เลยบอกว่าอันลูกหลังสิเป็นจังใดก็ซ้ำเถาะเอาลูกข่อยไว้ซะก่อนให้มันปลอดภัยบอกง่ายๆส่งสินว่าสิฆ่าหลานเจ้าของล่ะพี่น้องสุดท้ายโตคิมเองก็แทงลูกส่งสินเองก็ให้ลิตาเขามาปลอบโยนค่ะมาเป็นหมู่ซะเด้บ้านโตคิมเองก็เลยเขียนจดหมายบอกว่าลิตาเจ้าไปส่งให้กล้าในห้องขังแน่ลิตาเองค่ะก็เลยมาส่งให้ซะเด้ก็เลยมาบอกความจริงว่าอันลูกเจ้าแทงแล้วเด้อกล้าว่าซั่นกล้าได้อ่านจดหมายในข้อความจดหมายพี่น้องเอ้ยก็บอกว่าหย่ากันซะเฮาน่ะนะมันต่างกันเกินไปต่างคนต่างอยู่ค่ะกล้าเองก็สูนลายมืออ่านจดหมายนั่นซึ่งจดหมายนั่นค่ะส่งสินให้คนไปเขียนไว้ค่ะจดหมายที่คิมเขียนถูกสลับซะแล้วพี่น้องลิตาเองก็ถูกด่าว่าโอ้ยแทนที่มึงน่ะสิมาเป็นคนข้างกูเด็กแล้วก็บอกลิตาว่าต้องซอยกันปกป้องคิมจากบักกล้าถ้าเจ้าเฮ็ดได้เนี่ยข้อยสิส่งเจ้าไปเรียนอังกฤษกับคิมแล้วเจ้าเป็นหมู่เจ้าต้องหวังดีกับหมู่ได้เอาบักกล้าออกจากชีวิตคิมเดี๋ยวนี้ลิตาเองก็จักสิเฮ็ดจังใดพี่น้องโอ้ยคิดหน้าคิดหลังเว้าแล้วมันก็เกิดเรื่องเล่าเรื่องนี้นะพ่อคอยนั่นละเฮ็ดมาสลับกันกับเจ้าเฮ็ดให้มันเรื่องเล่ามันเป็นจังซี่ก็ดีแล้วละลูกแทงไปก็ให้มันจบเรื่องราวลิตาเองก็เลยตัดสินใจค่ะบอกกับคิมว่าอันกล้าขอหย่าซะเด้ ในส่วนของพ่อกล้าก็พยายามหาเงินมาซอยกล้าพี่น้องโอ้ยออกจากคุกแล้วว่าเจ้าสิขายให้ขายไหลแล้วพุ่นเด้พี่น้องโตกล้าเองก็บอกว่าโอ้ยพ่อเอ้ยตั้งแต่ข่อยเกิดมานี่เฮ็ดให้เจ้ายากแฮงตั้งแต่แม่ตายแล้วขายให้ขายไหลไปเบิดทุกอันทุกอย่างตอนนี้กลอยใจเองแทนที่สิเป็นคนที่ถูกซอยกลับสิมาซอยข่อยอีกข่อยก็จักสิเฮ็ดจังใดเราก็เลยตัดสินใจบอกว่าพ่อบ่ต้องมาซอยข่อยดอกข่อยว่าสิติดคุกซันเด้บ้านที่นี่ตกแรงมากกล้าเองก็เลยตัดสินใจผูกคอตายค่ะพี่น้องโตเข้มเองตื่นขึ้นมาพอพอดีเห็นกล้าหอยตองแต่งตองแต่งอยู่กับเอิญคนมาซอยค่ะซึ่งโตกล้าเองก็จักสิเป็นจักสิตายแล้วพี่น้องหล่อมหล่อแหลมแหล่ในส่วนของทรงศิลป์ก็บอกกับลูกสาวคิมนั่นล่ะค่ะบอกว่าบักกล้ามันผูกคอตายในห้องขังค่ะบ้านที่นี่เอกสารกับเขามาทรงศิลป์ก็ให้คนเลยปฏิเสธว่าอันภรรยาของเขานี่ปฏิเสธการรักษาให้บักกล้ามันตายซะเอเชียกับพ่อกล้าก็มาพ้อกันค่ะเอเชียก็เลยบอกทันทีว่าข่อยนำหากล้ามาโดนแล้วบักกล้านี่มันเป็นลูกนอกสมรสของผัวข่อยแล้วตอนนี้ลูกข่อยน่ะที่ซื้อนี่ซึ่งโตเนตเองก็มีหน้าตาคือกันกับกล้าบักคักเลยพี่น้องบ้านที่นี่เอเชียเองก็อยากซอยลูกจากของเด้จักสิเฮ็ดจังใดล่ะบอกว่าถ้าสมมุติว่าลูกข่อยได้นี่ก็กล้าได้เฮ็ดปาฏิหาริย์บักอย่างคักพ่อกล้าเองก็บอกว่าป๊าดลูกเจ้านี่ป่วยตั้งแต่น้อยแล้วต่อไปมันก็บ่เซาคือเก่าเจ้าต้องมาหาซื้อตับซื้อปอดเพื่อไปรักษาชีวิตลูกเจ้าแต่บักกล้านี่ติมันคงสิตายไปละล่ะเพราะว่ายังติมันอยากให้น้องสาวมันรอก็เลยตัดสินใจผูกคอตายเพื่ออยากให้เอาเงินน่ะไปรักษาน้องมันเจ้านี่น้อยังสิเฮ็ดแบบนี้อยู่ข่อยพามันหนีมาแต่น้อยๆเจ้าก็ยังมานำหามันชีวิตหญิงมันแย่บักคักเลยเจ้านี่เฮ็ดกับมันได้จัง พ่อกล้าเว้าไปนำกับคุกเขาไปนำขอลองอย่าเอาชีวิตบักกล้าแล้วไปเถาะว่าซั่นซึ่งตอนนี้อาการทั้งคู่ก็ย่ำแย่พี่น้องพ่อกล้าเองก็ได้แต่ห้องว่าอดทนเด้อกล้าเด้อมึงห้ามตายเด้อนั่นล่ะพี่น้องสำหรับเรื่องเล่าในตอนนี้ป๊าดติโทขวันสิให้นำบักกล้านั่นล่ะอ่ะเรื่องเล่าสิเป็นจังใดต่อไปในส่วนของขิมเองสิมีชีวิตแบบใดพี่น้องส่วนกล้าเองสิฟื้นขึ้นมาเป็นคนปกติได้บ่ติดตามกันในตอนหน้าในตอนนี้ก็มาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยค่ะที่มาสมัครเป็น เอฟ ซี อ่าพอได้ค่ามามาปลากระป๋องที่สนับสนุนกันในเทื่อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า